เสร็จแล้วก็มาถึงม็อบของคุณอุ๊หฤทัยหรือที่เราเรียกแกว่า นักร้องนักร้องผีแวนโกสิง <laughs> อุ๊หฤทัยเนี่ยไปที่หน้าสถานทูตอเมริกา นะฮะนำมวลชนไปเพื่อที่จะไป ชูป้าย ป้ายนั้นก็เขียน พูดง่ายว่า เขียนเกี่ยวกับเรื่องสงครามไฮบริดอะไรนู่นนี่นั่นนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ชูที่ชูชูขึ้นมาเนี่ยอ่านออกไหมนะฮะหรืออาจจะอ่านออกแล้วแปลออกไหมทำไมถึงได้ไปที่นั่นดิฉันกำลังจะถามว่าคนระดับอุ๊หฤทัยมีความสำคัญอะไรนะคะ หนึ่งก็คือไม่ได้เป็นแกนนำอะไรทั้งนั้นนะคะสองก็คือก็เป็นแค่อดีตกปปสที่เคยขึ้นเวทีกับสุเทพวันนี้นะคะประกาศตัวอยู่อยู่ กลุ่มไทยภักดีกับหมอวรงค์แล้ววันนี้หมอวรงค์ไปไหนนะหรือมันใช้ให้มาทำทำไมหมอวรงค์ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม ทำไมไม่ออกโรงเองเพราะอุ๊หฤทัยในวันนี้ถ้าถามสถานะว่าคุณเป็นอะไร คุณก็ไม่มีสถานะอะไรนะคะนอกจาก พูดง่ายว่านอกจากว่าเป็นกลุ่มนะคะเป็นคน อของพรรค พรรคไทยภักดีเออนะคะ ดังนั้นที่ฉันบอกว่าการที่จะออกมาตรงนี้นะคะคุณคิดดีแล้วหรือยังถ้าวุฒิภาวะของคุณขนาดนี้การไปที่สถานทูตอเมริกาแล้วก็ไปพูดในสิ่งที่มันยังไม่มีหลักฐานนะที่จะบอกว่าอเมริกาแทรกแซงการเมืองไทยหรือนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นการออกไปตรงนี้ ไม่กลัวว่าจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหรอฮะ อันดับแรกเลยก็คืออเมริกาเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับคุณด้วย และถ้าเขารู้จริงคุณรู้ลึกขนาดนั้นทำไมคุณไม่ออกออกมาเผยแพร่และถ้าสมมติว่ามันมีหลักฐานว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังจริงๆนะในฐานะที่คุณเป็นคนไทยตัวดิฉันเองก็เป็นคนไทยถ้าคุณมีหลักฐานว่าอเมริกาทำอย่างนั้นจริงดิฉันเชื่อว่าคนไทยทั่วประเทศเนี่ยไม่มีใครที่จะไปหลงไหลอเมริกามากกว่าประเทศของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะมันก็ควรจะมีหลักฐานประกอบหรือการกรณีที่มีการบอกว่าธนาธรอยู่เบื้องหลังม็อบอย่างนั้นอย่างนี้ดิฉันก็อยากจะเห็นหลักฐานนะ ที่พูดนี่ไม่ได้อะไรกับธนาธรนะคะตัวดิฉันเองไม่ได้เลือกธนาธรพรรคธนาธรดิฉันก็ไม่ได้เลือก ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะแต่ว่ายังชอบน้อยกว่า พรรคที่ดิฉันเลือกอยู่ ดังนั้นถามว่า กรณีที่มีการออกมาพูดว่า ธนาธรอยู่เบื้องหลังม็อบนู่นนี่นั่นดิฉันขอหลักฐานได้ไหมคะ ถ้าคุณบอกว่ามันไม่มีหลักฐานถ้ามันไม่มีหลักฐานแล้วคุณออกมาทำไมคะ อย่างนี้ก็แสดงว่าที่ออกมามันเกิดจากจริต มันเกิดจากความเกลียดมันเกิดจากความรู้สึกมันเกิดจากที่นะคะมโนเอานู่นเอานี่มาปฏิปต่อกันเป็นเสมือนหนึ่งว่าคุณกำลังมีกระดานแผ่นหนึ่งแล้วคุณก็สร้างรูปภาพเพื่อที่จะเอาจิ๊กซอว์ไปต่อให้มันเกิดเป็นรูปภาพที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกคุณมานะคะไม่ว่าจะเป็นการปลุกกันมาหรืออะไรกันมาสุดท้ายที่พวกคุณออกมาแล้วไปสถานทูตอเมริกันแล้วคุณบอกว่าคุณออกมาเพื่อปกป้องสถาบันแต่เท่าที่ดิฉันฟังในสิ่งที่คุณปราศัยหรือสิ่งที่คุณให้สัมภาษณ์สื่อ ดิฉันฟังแล้วว่าคุณปกป้องลุงตู่นะคะ ยังไม่ได้ยินอะไรที่คุณออกมาว่ามันจะเป็นการปกป้องสถาบันที่คุณกล่าวอ้าง คุณบอกว่าถ้าลุงตู่ไม่อยู่ป่านนี้ประเทศไทยล้าหลังไปถึงไหนแล้ว อุ้ย รู้สีรู้แสบบ้างนะคะ รู้ไหมว่าถ้าไม่มี <laughs> ไม่มีลุงตู่ของคุณเนี่ย วันนี้เราจะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะวิ่งจากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือนะคะตะวันออกตะวันตก คุณจะไปกินอาหารกลางวันนะคะที่เชียงใหม่ หรือคุณจะไปกินคุณจะไปกินข้าวซอยเชียงใหม่ หรือคุณจะไปกินข้าวยำที่ปักใต้นี่คุณสามารถไปได้ นะคะยังเร็วกว่าที่คุณมานั่งทอดหุยกินกาแฟในร้านดังๆ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ดิฉันบอกว่าถ้าการเมืองดีๆนะคะมันจะไม่ต้องมีคู่แฝดมานั่งบริจาคมานั่งรับบริจาคเงินแล้วก็เอาไปแจกตามอำเภอใจโดยไม่มีการตรวจสอบโดยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะคะดังนั้นดิฉันบอกว่าไอ้การที่ออกคลิปมานะคะแล้วบอกว่าจะตบเด็กเนี่ย คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ คนที่ออกมาพูดเนี่ยดิฉันบอกว่าไม่ใช่พ่อเด็กเลยนะมึงต้องเป็นปู่เป็นตาเขาแล้วอะ แล้วถึงขนาดนี้สิ่งที่ออกมาพูดนะคะและที่ไม่น่าทำเลยก็คือการออกมาแก้ตัวบอกว่าไม่ได้จะตบเด็กที่ชูสามนิ้วแต่จะตบเด็กที่ชูสามนิ้วจับจ้วง วันแรกทำไมไม่พูดให้เคลียร์ ถ้าทัวร์ไม่ลงจะออกมาแก้ตัวไหม นะคะดังนั้นดิฉันถามว่าในวันนี้นะคะที่ออกมาแก้ตัวร้องห่มร้องไห้แล้วประกาศลาออกจากมูลนิธิที่ตัวเองอยู่ดิฉันบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะลาออกหรือไม่ ไม่ได้มีใครสนใจแล้วเพราะมูลนิธิมูลนิธิเหล่านี้นะคะมันเป็นอาสาสมัคร คุณก็บอกเองว่าไม่มีเงินเดือนนะคะ ทีนี้ เงินบริจาคในในช่วงหลังๆเนี่ย นะคะต้องอย่าลืมนะคะว่าคลิปที่ทำให้บินบรรลือฤทธิ์ ได้รับเงินบริจาคจากการช่วยเหลือน้ำท่วมถึงสี่ร้อยกว่าล้าน มากกว่าที่รัฐบาลจัดรายการทั้งทางทีวีทั้งอะไรถ่ายทอดสดไปทั่วเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลได้ประมาณสองร้อยกว่าล้านแต่ในขณะที่บินเนี่ยนะคะไปที่ไหนที่ไหนประชาชนให้สิบ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะคะหรือคนนั้นคนนี้สนับสนุนเข้ามาจนกระทั่งมียอดบริจาคกว่าสี่ร้อยล้าน แล้วทีนี้ก็มีบางคนมาแย้งบอกว่า ก็เห็นเขาแจกนะ อย่างน้อยๆเนี่ยบินก็แจกหรือไม่ได้ว่าอะไรฮะแจกไปเถอะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะการที่ประชาชนเนี่ยนะคะเขาบริจาคให้คุณแทนที่จะให้กับรัฐบาลเพราะคลิปที่คุณพูดถึงประชาชนที่ถูกน้ำท่วมแล้วรัฐบาลทำไมไม่ดูแลถูกต้องไหมฮะ ลำพังตัวคุณเองถ้าไม่ได้โหนหรือไม่ได้เอาคลิปนี้ออกมานะคะคนก็นึกถึงคุณก็คือนึกถึงมูลนิธิที่คุณสังกัดอยู่ก็คือร่วมกตัญญู มูลนิธินี้มูลนิธินี้ปกติแล้วเนี่ยนะคะคนก็ไปทำบุญด้วยอยู่แล้วถึงไม่มีคุณมูลนิธิเขาก็ไม่ได้เจ๊ง เพราะภาพลักษณ์ที่มันออกมามันเป็นภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง ภาพลักษณ์คุณไม่ได้ทำให้องค์กรหรือ ที่ที่คุณไปอยู่เนี่ยนะคะเขาเขาดีขึ้นหรือเลวลงคือไม่มีผล เพราะว่าองค์กรกุศลเหล่านี้เขาทำบุญทำเขาทำอะไร ช่วยเหลือคนเนี่ยนะคะมานานตั้งแต่คุณยังไม่เกิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมว่าการที่มูลนิธินี้มีคนมาบริจาคเยอะแยะเป็นเพราะคนเขาศรัทธาในตัวคุณไม่ใช่ นะคะทีนี้ในตอนที่มีการ ออกคลิปมาเนี่ย นะคะแล้วจริงๆแล้วคุณก็ซาไปเยอะในเรื่องของคะแนนนิยมเพราะว่าคุณออกมาแสดงตัวตนทางการเมืองที่ชัดเจนมาก นะคะแล้วแถมในช่วงบางช่วงบางตอนของคุณคุณก็จะแสดงบทบาทแบบที่ ไม่น่าที่จะเป็นคนของมูลนิธิหมายความว่าคุณเป็นเอกเทศอ่ะคุณไม่ได้จำเป็นต้องสังกัดเลยคุณไม่ต้องประกาศลาออกจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณอยู่ดีๆคุณเดินไปบอกผู้บริหารเขาว่าผมไม่ทำแล้วนะ แล้วคุณก็ออกมาเพราะในช่วงระยะหลังๆของการบริจาคเงินเป็นร้อยๆล้านเนี่ยถามว่าได้เข้ามูลนิธิไหม เข้าก็แล้วไปถ้าไม่เข้าอยากถามว่าบริหารจัดการกับมันอย่างไร ถ้าคุณจะมาโกรธเกรี้ยวว่าคุณมาคนมาถามคุณอย่างนี้ได้ยังไงก็เห็นเห็นอยู่ว่าคุณไปบริจาคสมมุตินะคะสี่ร้อยล้าน บริจาคสมมุติบริจาคบ้านละ ห้าพัน คุณจะบริจาคได้ถึง แปดหมื่น บ้าน แปดหมื่น ครอบครัวนึกออกไหมคะ แล้ววันนี้ดิฉันถามว่าบริจาคหมดไหม มีถึงหมื่นครอบครัวไหม อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวดิฉันเองสงสัยนะคะสังคมก็สงสัย ซึ่งนะคะการที่คุณออกมาร้องห่มร้องไห้นะคะถามว่าร้องไห้ทำไมคะใครไปตบคุณ คุณเองเป็นคนบอกว่าจะตบเด็ก ซึ่งความรุนแรงเหล่านี้นะคะมันออกมาพรั่งพรูออกมาจากฝ่ายคนที่บอกว่า เป็นคนที่รักและต้องการจะปกป้องแต่วิธีการปกป้องของพวกคุณก็คือห้ามคนอื่นคิดห้ามคนอื่นพูดห้ามคนอื่นทำ แล้ววันนี้ถ้าคนในวัยห้าสิบอัพคิดจะตบเด็กในในขณะที่เขายังเป็นเยาวชนอยู่ หรือนะคะแม้ไม่ได้เป็นเยาวชนก็อายุประมาณยี่สิบต้นๆถามว่าถ้ามีการสู้กันตัวต่อตัวเนี่ยใครจะได้ตบใครคะ นะคะระหว่างไอ้คนที่มันนะคะแตะจะใกล้ๆจะเกษียณแล้วเนี่ยเรี่ยวแรงมึงมีเท่าๆกับเด็กไหม ถ้าสมมุติว่าให้ไปเดินตามม็อบเนี่ยนะมึงจะเดินได้ครึ่งทางไหม เพราะนั้นการที่ไปห้าวเป้งอย่างเนี้ยนะคะมันเป็นลักษณะของการที่ดิฉันเชื่อว่าแม้คุณไม่ประกาศลาออก ผู้หลักผู้ใหญ่ของมูลนิธิก็ไม่ได้ปลื้มเพราะคุณไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เขา การที่เขาจะมีได้ได้รับเงินบริจาคก็คือคนจะมาบริจาคที่ มูลนิธิของเขาอยู่แล้วนะคะไม่ใช่คุณไปยืนหน้ามูลนิธินะคะแล้วก็เชิญชวนคนเข้าบริจาคนี่คุณไปรับบริจาคของคุณเอง ซึ่งจะเข้ากระเป๋าอะไรเท่าไหร่ไม่รู้เคยมีคนคิดจะตรวจสอบคุณนะคะก็เป็นข่าวทัวร์ลงไปทั่วเพราะตอนนั้นกำลังฮิต แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยรู้อยู่แก่ใจเพราะดิฉันก็เห็นคุณมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ท้าเสื้อแดงบอกว่าถ้ามึงออกมาล้มมึงเจอกูนู่นนี่นั่น ไม่มีใครว่าหรอกค่ะถ้าเกิดว่าคุณจะคุณจะหากินกับตรงนี้แล้วทำให้คุณมีกินมีใช้มีนู่นมีนี่มีนั่นทำไปเถอะค่ะแต่ทำไมต้องไปทำร้ายเด็ก นะคะแล้วดิฉันถามว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นอย่างนั้นจะๆจริงๆคุณกล้าตบไหม ดิฉันอยากให้คุณตบจริงๆเอาให้มันรู้กันไปว่านะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามที่คุณบอกว่าถ้าคุณเห็นคุณจะตบเนี่ย เขาไม่มีมือเหรอฮะตีนเขาไม่มีเหรอฮะ เขาเอามือซุกหว่างขาไว้เหรอฮะ และขาเขาถูกผูกไว้เหรอฮะมึงไม่กลัวเขาสวนเหรอฮะ นะก็อันนี้เป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่านะคะ พูดกี่ครั้งกี่ครั้งดิฉันก็มีความรู้สึกว่า ไม่ว่าพวกคุณนะคะจะจะรักอะไรก็แล้วแต่คุณก็รักไปไม่ได้มีใครว่าอะไร นะคะแต่ความรักของคุณกลับไปลงเอาที่คนที่เขาไม่โอเค แล้วคุณต้องการจะไปทำร้ายเขาแล้วดิฉันถามว่าแบบนี้คุณจะไปปกป้องอะไรได้ คุณยังปกป้องอารมณ์ของตัวคุณเองไม่ได้ในขณะที่อยู่ในวัยขนาดนี้คุณโกรธคุณอะไรขึ้นมาคุณออกคลิปมานู่นนี่นั่น นะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่านะคะคุณมีคุณค่าถึงขนาดที่จะปกป้องอะไรได้เนี่ย ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน นะคะการพูดในคลิปแต่ละครั้งของคนอย่างคุณเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันมีมันมีมันมันมันมีความหมาย นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะพูดที่มันจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นไม่ใช่การไปตบเด็ก นะคะคุณสามารถทำอะไรได้เยอะแยะที่มันจะทำให้อะไรต่ออะไรดีขึ้นกว่านี้มากมายแต่คุณก็เลือกที่จะไม่ทำแล้วยังยืนยันอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ว่านะคะยังไงก็จะไม่ยอมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น <laughs> นะคะในขณะเดียวกันที่ฉันถามบอกว่าวันเนี้ย คุณดูคลิปไหมฮะ ในการชุมนุมของแต่ละครั้งสุดท้ายเขาก็จะเปิดเพลงแล้วเขาก็จะบอกว่านะคะลุงตู่ออกไปไม่ได้ดูเหรอคะหูหนวกตาบอดเหรอคะที่บ้านไม่ได้มีโซเชียลเหรอคะ นะคะและบรรดาป้าๆทั้งหลายที่ออกมาชี้หน้าด่าเด็กหรือแม้กระทั่งใช้สายตาหรือแม้กระทั่งทำปากทำคอใส่เด็กเลย ที่บ้านเขาไม่ดูแลเหรอคะ อยู่ที่บ้านลูกหลานมันไม่เห็นหัวเหรอคะ แล้วที่ฉันถามว่าคุณขาดความอบอุ่นถึงขนาดต้องมาแสดงความถอยๆใส่เด็กนะคะ ส่วนหมอนะคะคนที่อยู่ในคลิปอ่ะดิฉันถามว่าท่าทางของมึงอ่ะนะฮะมึงจะเล่นงิ้วเหรอฮะมึง <laughs> มึงจะเล่นงิ้วมึงจะออกรบเหรอมึงเป็นอะไร ก่อนที่จะไปรักษาคนอื่นไปไปรักษาตัวเองก่อนนะคะอาการทางจิตนั้นรุนแรงมากเห็นชัดเจน ถ้าไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนนะไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ นะคะจากนั้นก็ให้ จากนั้นก็ให้หมอเหรียญทองตรวจสภาพซะนะหรือถ้ายังไม่พอไปหาหมอวรงค์ก็ได้นะยังมีหมอกล้องอีกสุดท้ายนะคะไปจบที่หมอพรทิพย์ก็ได้นะคะทั้งทั้งหมดหมอที่ฉันแนะนำมาสามารถดูแลคุณได้เป็นอย่างดี นะคะ ส่วน อุ๊หฤทัยมาอีกนิดนึง นะคะดิฉันถามว่าวันนี้การที่คุณออกมานะคะแล้วคุณก็มาชูนู่นนี่นั่น ถามว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่พวกคุณไปที่สถานทูตอเมริกา บินบรรลือฤทธิ์ออกคลิปเหมือนกันว่าเด็กจะไปทำอะไรที่สถานทูตเยอรมัน ดิฉันก็เลยบอกว่าการไปสถานทูตเยอรมันของเด็กนั้นเนี่ยนะคะมันชัดเจนเขาก็บอกแล้วเขาจะไปทำอะไร แต่พอคุณบอกว่าคุณจะไปที่ สถานทูตอเมริกานะคะก็มีหลายๆคนถามว่าไปทำอะไรอเมริกามาเกี่ยวอะไรด้วย ดังนั้นในการให้สัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งการที่คุณพูดผ่านโซเชียลอะไรมาต่างๆเนี่ยนะคะ การออกไปที่นั่นของคุณนะคะดิฉันเข้าใจค่ะแต่อยากให้คุณมีหลักฐาน เพราะไม่อย่างนั้นจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคนที่ให้คุณออกมาถ้าเป็นหมอวรงค์ก็ดิฉันก็เลยไม่สงสัยว่าทำไมมึงสอบตกเพราะเรื่องแบบนี้มันยังไม่รู้สีรู้แสบคนที่จะทำเรื่องนี้ได้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะดอนปรมัตถ์วินัยไปอยู่ที่ไหนในขณะที่สถานทูตซึ่งนะเป็นใน ที่ของสถานทูตเนี่ย นะคะถ้ามีการทำอะไรขึ้นมาพื้นที่ของสถานของสถานกงสุลของสถานทูตทุกแห่ง เปรียบเสมือนว่าเป็นดินแดนของประเทศนั้นๆซึ่งถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่ยินยอมคุณก็ไปลุกล้ำอะไรเขาไม่ได้เขายิงก็ยังตายฟรีเลยนะคะ แต่ เยอรมันเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เป็น เสรีเพราะฉะนั้นรู้ไหมคะว่าน้องๆเนี่ยนัดกัน สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ชุมนุมไปจนถึงสองทุ่มกว่า ท่านทูตออกมารับหนังสือ ของเด็ก นะคะคณะราษฎรเนี่ยด้วยตัวเอง ทำไม มีคำถามไหมคะ สลิ่ม มึงเคยมีคำถามบ้างไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมต้องไปที่นั่น ถ้าการเมืองมันดีมันจะจบลงที่รัฐบาลค่ะ ถ้าสมมุติว่านายกของเรามันพูดรู้เรื่อง นะคะไม่ใช่มีสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ไม่ใช่ใครถามอะไรก็ เบอร์ ไม่ใช่ใครหรือรองนายกที่ใครถามอะไรก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็ใครมันจะไปรู้อะไรแบบนี้นะคะเขาก็ไม่ต้องไปที่สถานทูตเยอรมัน เข้าใจไหมคะถ้าการเมืองมันดีมันควรจบที่รัฐบาลและถ้าการเมืองนะคะมันเหมือนกับชาวบ้านเขา เรื่องของกิจการต่างประเทศมันจะต้องไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ดิฉันเข้าใจว่าเด็กๆอ่ะเขาไม่รู้ว่าใครคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพราะไม่เคยเห็นมึงทำอะไรเลย นะคะส่วนอีกอันนึงก็คือนะคะการไปที่สถานทูตอเมริกามันไม่มันไม่เป็นไรละค่ะมันไปได้เพราะอเมริกาเขาเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของการมีสิทธิเสรีภาพอยู่แล้วแต่ เหตุผลที่คุณไปนั้นเนี่ยดิฉันกลัวเขางงค่ะเพราะไอ้การไปชูป้ายแบบไม่ให้มีสงครามอ่าอะไรนะฮะไม่มีไฮบริดนู่นนี่นั่นคืออะไรมึงแปลหน่อยค่ะ นะคะ การที่ไปที่นั่นแล้วก็เป็นข้อหาที่หาว่า รัฐบาลของ สหรัฐอเมริกาเนี่ยแทรกแซงกิจการภายในของเราก็ต้องมีหลักฐานค่ะอย่าไปซี้ซั้วว่าเขาเพราะว่าตัวคุณเป็นใครก็ไม่รู้ถ้าคุณเป็นนักการเมืองหรือถ้าคุณเป็นอย่าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปพูดแบบนั้นเออใช่มันเป็นหน้าที่ของเขาจะถามว่าการไปกล่าวหานะฮะเรื่องระดับประเทศไปถึงสถานทูตคือบ้านของเขานั่นน่ะนะฮะมึงคิดดีแล้วเหรอใครเป็นคนที่บอกให้ทำ นึกออกไหมฮะก็ถ้าว่าเด็กว่าไปสถานทูตเยอรมันทำไมบินบรรลือฤทธิ์เขาอัดคลิปมาเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าจะไปสถานทูตเยอรมันจะไปทำไมอ่ะถ้ามึงไม่รู้แปลว่า นะคะก็จะต้องไม่รู้ด้วยว่าอู้หฤทัยไปที่นั่นทำไมเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ Please stop hybrid war in Thailand นะคะสิ่งที่ เขียนไว้บนป้ายเนี่ย นะคะถามว่าได้มีการไตร่ตรองหรือยัง มันคืออะไรคะมันเกิดสงครามอะไรล่ะในวันนี้พวกคุณก็ตอบดิฉันได้ไหม นะการออกมาเคลื่อนไหวมันต้องมีจุดมุ่งหมายวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่าจะมีการดีเบตนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องถึงน้องไมค์หรอกค่ะเอาน้องๆมัธยมนะคะสักคนหนึ่งมานั่งดีเบตกับปรินาก็ได้แต่ดิฉันก็สงสารเด็กไม่อยากให้เขามีอ่าเขาเรียกอะไรนะภาพความทรงจำที่ไม่ดี ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะจะพูดในวันนี้ก็คือ การที่น้องๆนะคะออกมาโดยไม่มีแกนนำนะนัดกันไม่กี่ชั่วโมงแล้วคนออกมาเรือนหมื่นเรือนแสนไม่ใช่เรื่องธรรมดาและไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปจูงจมูกแต่ถามว่าม็อบมีอะไรหนุนหลังไหมดิฉันก็ไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีนะคะแต่ถามว่าทุกม็อบ มันต้องมีคนหนุนหลังแล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงอยู่แล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทำไมคุณต้องมาสงสัยแต่เฉพาะม็อบของเด็ก